สวัสดีค่ะเด็กๆ ต่อไปเราจะมาสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพกันนะคะลูก ไปที่หนังสือคณิตศาสตร์เล่มม่วงในหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะ เราจากที่เราเคยเห็นโจทย์ปัญหามาแล้วนะคะ ทั้งโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ วันนี้เราจะมาเรียงลำดับข้อความให้เป็นโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ในโจทย์ปัญหาจะมีส่วนประกอบที่สำคัญที่ Kru Jan เคยบอกไว้นะคะเนาะว่าโจทย์ปัญหาจะมีส่วนประกอบสำคัญก็คือส่วนที่โจทย์บอกกับส่วนที่โจทย์ถามนะคะ แล้วข้อความจะมีอยู่ทั้งหมดสามข้อความนะคะ เรียงข้อความที่โจทย์บอกก็เป็นลำดับที่หนึ่งกับสอง แล้วข้อความที่เป็นโจทย์ถามก็จะเป็นข้อความที่สามนะคะ เรามาดูจากตัวอย่างนี้นะคะลูกนะให้ให้ข้อความมาว่าเป็นดาวสีฟ้าหกดวง ข้อความที่สองบอกอ่าเป็นดาวสีชมพูกี่ดวง มีดาวทั้งหมดเก้าดวงนะคะ เรามาเรียงใหม่นะข้อความที่คุณ Kru Jan เคยให้ข้อสังเกตข้อความที่มีคำว่ากี่เนี่ยน่าจะจะเป็นข้อความที่เป็นคำถามใช่ไหมคะ จะเป็นข้อความที่สามเสมอเลยนะ เพราะฉะนั้นพอเราเห็นกี่ปุ๊บเราเป็นข้อความที่สาม ทีนี้เราจะไปเลือกข้อความไหนเป็นที่หนึ่งที่สอง ข้อความที่หนึ่งมันจะเป็นข้อความที่เป็นทั้งหมดอย่างนี้ ถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้เราก็มีดาวทั้งหมดเก้าดวงก็เป็นข้อความที่หนึ่ง เป็นดาวสีฟ้าหกดวงก็เป็นข้อความที่สอง ส่วนข้อความที่สามเราใส่ไปไปแล้ว เพราะว่าเราเห็นคำว่ากี่นี่นะคะ มีกี่เนี่ยก็เป็นข้อความที่สาม เป็นดาวสีชมพูกี่ดวง เพราะฉะนั้นโจทย์ปัญหาที่ได้ก็คือ มีดาวทั้งหมดเก้าดวง เป็นดาวสีฟ้าหกดวง เป็นดาวสีชมพูกี่ดวงนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่าง ต่อไปนี่มีช็อกโกแลตใช่ไหมคะ มีหกชิ้น ข้อความให้ว่า เป็นช็อกโกแลตรูปหมีสี่ชิ้น มีช็อกโกแลตทั้งหมดหกชิ้น เป็นช็อกโกแลตรูปกระต่ายกี่ชิ้น เจอคำว่ากี่แล้วลูก ควรจะใส่เลขอะไรไว้คะ เลขสามเป็นข้อความลำดับที่สามแน่ๆเลยนะใส่สามไว้ ทั้งหมดนะมีทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดมักจะขึ้นมาก่อนนะคะ เราก็ใส่มีช็อกโกแลตทั้งหมดหกชิ้นควรจะใส่เลขหนึ่งใช่ไหมคะก็ใส่เลขหนึ่งเป็นช็อกโกแลตรูปหมีสี่ชิ้นก็ใส่สองเรียงใหม่ได้ว่ายังไงคะลูกเรียงใหม่ได้ว่ามีช็อกโกแลตทั้งหมดหกชิ้นเป็นช็อกโกแลตรูปหมีสี่ชิ้น เป็นช็อกโกแลตรูปกระต่ายกี่ชิ้น ใช่ไหมคะ หนูเอาข้อความเหล่านี้มาเขียนใหม่ตรงนี้ลูก เขียนเรียง สามข้อความเลยนะคะ ต่อไป หน้า หนึ่งร้อยห้าสิบหกลูก ตรวจสอบความเข้าใจ ตรวจสอบความเข้าใจ เขียนหนึ่ง สอง สาม เพื่อเรียงลำดับข้อความให้เป็นโจทย์ปัญหาการลบ และเติมคำตอบ อ่า เป็นโจทย์ปัญหาการลบแล้วก็ต้องเติมคำตอบด้วยนะคะ มาเติมคำตอบไว้ตรงนี้นั่นเองนะคะ อ่า เรียงนะคะลูก มีเด็กอยู่ ข้อความบอกว่ามีเด็กใส่แว่นสี่คน มีเด็กไม่ใส่แว่นมากกว่าใส่แว่นกี่คน มีเด็กไม่ใส่แว่นหกคน ข้อความนี้มีคำว่ากี่ มีกี่ กี่ก็ควรจะเป็นข้อความที่สามใช่ไหมคะ ใส่สามข้อความมีเด็กใส่แว่นสี่คน มีเด็กไม่ใส่แว่นหกคน ข้อความไหนควรจะเป็นข้อความที่หนึ่ง มีเด็กใส่แว่นสี่คน แล้วก็มีเด็กไม่ใส่แว่นหกคน มีเด็กไม่ใส่แว่นมากกว่าใส่แว่นกี่คน ก็ได้ใช่ไหมคะ เอาข้อความไหนขึ้นก่อนก็ได้ หนึ่ง สอง หรือบางคนบอก มีเด็กไม่ใส่แว่นหกคน มีเด็กใส่แว่นสี่คน เอาข้อความนี้ขึ้นก่อนได้ไหมคะลูก ได้นะคะ เพราะสลับกันก็ไม่ไม่ทำให้ความหมายของโจทย์ข้อนี้เปลี่ยน เพราะคำถามอยู่ตรงนี้ลูก เพราะคำถามมีว่า มีเด็กไม่ใส่แว่นมากกว่าใส่แว่นกี่คนนะคะ เอาเปรียบเทียบกันได้ เอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้นะคะ แต่เวลาเขียนประโยคสัญลักษณ์นั้น จะต้องเอาหกลบสี่ใช่ไหมคะ เวลาเราหาคำตอบ แต่ตรงนี้ไม่ได้ให้นักเรียนหาคำตอบว่าหกลบสี่ได้เท่าไหร่นะคะ คำตอบนะเติมข้อความเรียงลำดับข้อความแล้วก็มาเขียนข้อความตรงนี้นะคะลูกนะ เอาข้อความหนึ่ง สอง แล้วก็สามมาเขียนใหม่นะคะ ต่อไป เราจะทำคณิตศาสตร์เล่มขาวต่อเลยลูก อ้าวเล่มขาวการสร้างโจทย์ปัญหาอีกเหมือนกันนะคะลูก ในหน้าหนึ่งร้อยเอ้ยในหน้าขอโทษในหน้าเก้าสิบหกนะคะในหน้าเก้าสิบหกการสร้างโจทย์ปัญหาการลบหลังจากทำเล่มม่วงไปแล้วนะคะการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากภาพเหมือนกัน ข้อที่หนึ่ง เขียนเลขหนึ่ง สอง สามเพื่อเรียงลำดับข้อความให้เป็นโจทย์ปัญหาการลบนะคะให้เป็นโจทย์ปัญหาการลบ แล้วก็เติมคำตอบเติมคำตอบก็คือมาเขียนตรงนี้นั่นเองมาเขียนลงไป อ่าข้อความมาว่ายังไงข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่ง ข้อความบอกว่า ข้อความแรกแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นลำดับที่หนึ่งหรือเปล่าเราต้องมาช่วยกันนะคะลูก มีลูกบอลแปดลูกข้อความแรกข้อความต่อไปบอกว่านักเรียนนำไปเล่นแปดลูก เหลือลูกบอลกี่ลูกคุณ Kru Jan แนะนำเลยถ้าเจอกี่นี่ใส่เลขอะไรไว้ก่อนเลยเลยคะลูกเลขสามนะคะ เลขสาม อ่า เอาจำนวนมากทั้งมวลทั้งหมดไว้ก่อนเลยมีลูกบอลแปดลูกใช่ไหมคะคุณเขามีลูกบอลแปดลูก ก็ควรจะใส่เลขหนึ่ง นักเรียนนำไปเล่นสามลูก สามลูกควรจะใส่เลขสอง เพราะฉะนั้น ก็ได้ข้อความใหม่ว่า ถ้าเราเขียนข้อความนะคะโจทย์นี้ก็จะได้ว่ามีลูกบอลแปดลูก นักเรียนนำไปเล่นสามลูก เหลือลูกบอลกี่ลูกใช่ไหมคะ แต่ไม่มีพื้นที่ให้นักเรียนเขียนหรอกนะคะแต่เขาถามว่างี้ส่วนที่โจทย์บอกคือหมายเลขอะไร ส่วนที่โจทย์บอกเราฝึกไปวันนี้แล้วนะคะส่วนที่โจทย์บอกคือบอกให้เราทราบ นะไม่ต้องการคำตอบนะคะ ก็คือเลข หนึ่งกับเลข เลขหนึ่งกับเลข สองนั่นเองนะคะเลขหนึ่งกับเลขสองส่วนที่โจทย์ถาม Kru Jan ให้ข้อสังเกตส่วนที่โจทย์ถามคือจะมีคำว่ากี่นะคะกี่ลูกกี่บาทกี่ตัวนะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่โจทย์ถามคือเลข สาม นะคะโอเค ต่อไป หนึ่งจุดสอง ให้ข้อความมาว่า ให้ข้อความมาว่า เป็นลูกปิงปองสีขาวกี่ลูก มีลูกปิงปองสีขาวและสีส้มเก้าลูก เป็นลูกปิงปองสีส้มห้าลูก เด็กๆใส่เลข นะคะ เจอกี่ตรงนี้แล้วจะใส่เลขอะไรตรงนี้ นะ อ้าวทำให้หนึ่งข้อเด็กๆทำอีกหนึ่งข้อนะลูกนะ ต่อไป ข้อ สองจุดหนึ่ง ข้อสองนะคะ เขียนส่วนที่โจทย์ถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะคะ เขียนส่วนที่โจทย์ถามเพื่อสร้างโจทย์ปัญหาการลบนะมีรูปให้ข้อ สองจุดหนึ่ง มีรูปให้ข้าวโพดใช่ไหมคะลูก มีข้าวโพดทั้งหมดหกฝัก เห็นไหมมีข้าวโพดภาพนี้มีข้าวโพดหกฝัก ขายไปสี่ฝัก อันนี้คือส่วนที่โจทย์บอกใช่ไหมคะ ต่อไปส่วนที่โจทย์ถามควรจะมีคำว่าอะไรอยู่ในนั้น คำว่ากี่ใช่ไหม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมีข้าวโพดทั้งหมดหกฝัก ขายไปสี่ฝัก ควรจะถามว่ายังไงคะลูก เหลือข้าวโพดกี่ฝักได้ไหมคะลูก ได้นะเขียน เหลือ หอ รอ เอือ เหลือ จันโนคิด ฝอนะคะลูก ฝอ นะก็ฝัก เหลือข้าวโพดกี่ฝักนะคะ ต่อไป ข้อก็จะได้โจทย์ว่าไงคะเนี่ย ไปอีกทีหนึ่ง สองจุดหนึ่ง ก็จะได้โจทย์ว่ามีข้าวโพดทั้งหมดหกฝัก ขายไปสี่ฝัก โจทย์ถามว่า เขาให้เขียนส่วนที่โจทย์ถามนะคะ ก็จะเป็นเหลือข้าวโพดกี่ฝักนะคะ มีข้าวโพดทั้งหมดหกฝัก ขายไปสี่ฝัก เหลือข้าวโพดกี่ฝักนะคะ ต่อไปมีข้าวโพดเหมือนกันลูก มีข้าวโพดหกฝักนะคะ แต่ว่า ข้อความที่กำหนดให้คือ มีข้าวโพดเหลืองสี่ฝัก และข้าวโพดม่วงสองฝัก จะให้เป็นการลบอะลูก จะให้เป็นการลบ ควรจะเป็นยังไง ส่วนที่โจทย์ถามตรงเนี้ยนะ ควรจะเป็นสี่ลบสองอย่างนี้ใช่ไหมคะ สี่ลบสองเท่ากับเท่าไหร่ สี่ลบสองเท่ากับเท่าไหร่ ประโยชน์สัญลักษณ์ควรจะเป็นแบบนี้นะคะ สี่ลบสองเท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้วเราก็นี่สี่ก็คืออะไร มีข้าวโพดเหลืองสี่ฝัก และข้าวโพดม่วงสองฝัก ถ้าสี่ลบสองก็เป็นไงคะ ข้าวโพดเหลือง ข้าวโพดเหลืองมากกว่าข้าวโพดม่วงกี่ฝักได้ไหมคะ ได้นะคะ ควรจะเขียนว่าข้าวโพดเหลืองมากกว่าข้าวโพดม่วงกี่ฝักนะคะ เว้ยเว้ย เกินบรรทัด ข้าวโพด เหลือง อ๋อแล้ว ข้าวโพด กอไก่สองตัวติดกันนะคะลูก มากกว่ากวอากวาไม่เอกกว่า อัวงอ ม่วงไม่เอกม่วง ไม่พอเขียนต่อก็ด้านล่างได้นะลูก กออีกีไม่เอกกี ปอ กอฝัก เพราะฉะนั้นก็จะได้โจทย์ว่า มีข้าวโพด เหลืองสี่ฝักและข้าวโพดม่วงสองฝักข้าวโพดเหลืองมากกว่า ข้าวโพดม่วงกี่ฝักนี่ เสร็จ ต่อไป ข้อนี้ไม่ยากใช่ไหม ดูสิคะลูกโจทย์ว่าไงสั่งว่าต้องอ่านคำสั่งทุกครั้งนะคะลูกข้อสามนำข้อความที่กำหนดให้เขียนเป็นโจทย์ปัญหาการลบ นี่เหมือนที่เราฝึกในคณิต เล่มม่วงมาเลยนะคะ อ่ะมีกล่อง สามจุดหนึ่ง กล่องโดนัทอีกแล้วนะคะ แล้วก็มีข้อความว่าเป็นแบบกลมสี่ชิ้น เป็นแบบเกลียวกี่ชิ้นเจอคำว่ากี่แล้ว นะ มีโดนัททั้งหมดแปดชิ้น เขียนเลขกำกับไว้เลยเรียงลำดับเลยลูก อ้าวก็เรียงไว้ อันไหนมาก่อนกี่กี่เป็นอันดับที่สามแน่ กี่เป็นอันดับที่สาม ทั้งหมดเนี่ยมาเป็นอันดับที่หนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็ เป็นแบบ กลมก็เป็นอันดับที่สอง เพราะฉะนั้นหนูก็มาเรียงใหม่ได้ว่า ได้ว่าไงคะลูก มาเขียนตรงนี้ว่ามีโดนัททั้งหมดแปดชิ้นไม่ต้องใส่เลขนะคะลูกมีโดนัททั้งหมดแปดชิ้น เป็นแบบกลมสี่ชิ้นเป็นแบบเกลียวกี่ชิ้น ก็มาเขียนตรงนี้ มีโดนัท อันนี้วันนี้คุณครูลองนั่งนั่งกับพื้น เพราะว่าคุณครูเห็นเด็กบางคนนั่งกับพื้น จะได้ทราบว่า <laughs> ทำให้เขียนไม่ได้ เขียนไม่สะดวกนะ เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ ต้องนั่งที่เก้าอี้นะคะลูก นั่งเก้าอี้มีโต๊ะวางเขียนหนังสือนะ อันนี้ครูจะลองทำดู ตอนนี้ตะคริวเหน็บกินแล้วลูก เออเริ่มเมื่อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเอามาเขียนนะคะ ไม่ต้องเอาเลขตรงนำตรงนี้มานะคะทำ สามจุดหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาทำ สามจุดสอง ลักษณะเดียวกันนะคะ โอเค วันนี้เราทำแบบฝึกหัดเฉพาะการสร้างโจทย์ปัญหาการลบจากรูปภาพกันนะคะลูกนะ เจอกันบทเรียนต่อไปค่ะลูก สวัสดีค่ะ